สวัสดีครับ แหมความจำในอดีตนี่มันย้อนมาอยู่ในหัวนะเกษียณแล้วนี่ มีเวลาอยู่กับบ้านนะ เออไปไหนธุระที่ไหนกลับมามืดค่ำก็จะต้องแวะร้านข้าวต้มโต้รุ่งเนี่ยวันนี้ความจำเก่าๆมันกลับมาแต่จะกินข้าวต้มกุ๊ยแหละ เมนูแรกเลยนี่ผัดเผ็ดปลานิลเนี่ยมีปลากระพงหาไม่เจอเหลือแต่ปลานิล ก็เลยเอาปลานิลมาผัดเผ็ดนะครับเก็บ มะเขือพวงหลังบ้านเนี่ยมะเขือ ขาวหรือมะเขือเจ้าพระยา นะสักลูกสองลูกแค่นั้นแหละ นะครับ เออตัดพริกไทยอ่อนที่ต้นมาสักสองช่อ โอเคมีปลาอยู่ ชิ้น น้อยๆอยู่ ก็มือหนึ่งนะก็ได้จานหนึ่งแหละ นะครับเยอะนะมีกะทิอยู่อะไรอยู่ เนี่ยนะครับ มีเวลาทั้งวัน นะแล้วก็กินอยู่มื้อเดียว เนี่ยก็คือมื้อ เก้าโมงครึ่งสิบโมงเนี่ยประมาณนี้แหละ นะเช้ารวบ นะกลางวัน เนี่ยนะครับผัดใส่น่นใส่นี่เข้า นะได้เยอะนะใบโหระพาหน้าบ้าน พริกอ่อนซอยหน่อย ต่อไปเมนูที่สอง ผัด ผักบุ้งไฟแดงนี่นี่นี่ อันนี้ถนัดเลย ในกระทะดำต้องขัดกระทะกันทุกทีแหละ น้ำมันลงก่อนเผากระทะให้ร้อน ให้ไฟแลบเลย นะครับผักบุ้งปรุงรสนะใส่จานไว้แล้วเรียบร้อย ก็รอกระทะอย่างเดียวเทลงไปก็ไฟบึ้มหลบให้ดีนะครับ นี่ถ้าไม่หลบนี่ ขนตาคิ้วหายแน่ <laughs> เนี่ยนะครับความสุขของคนเกษียณอยู่หลังบ้าน ครัวมีก็ไม่อยู่หรอก ยกเตาลงมาข้างล่าง เตามีหลายชุด ใส่จานขึ้นโต๊ะไว้รอเลย ถัดไปเมนูที่สาม ยำไข่เค็มครับ หนึ่งไข่เค็มมีอยู่แพ็คหนึ่งสามลูก เดี๋ยวทำน้ำยำก่อน นะใช้ น้ำตาลมะพร้าวนี่แหละ นะครับ เนี่ยหมดอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวใช้บริการคนละครึ่ง เนี่ยไปซื้อมาสต็อกเอาไว้ มะนาวบีบนะพริกป่น นะมีอยู่แล้วซื้อมาทีก็ กิโลนึงแล้วก็มาปั่น โอเคมะนาวก็มีอุ้ยเป็นสิบกิโลเมื่อวานเก็บมาจากสวน นะคั้นเป็นน้ำแล้วก็แช่ตู้แช่แข็งไว้ไอ้ที่เหลือเป็นลูกก็เอามาใช้ได้หมด ปรุงรสนะครับด้วยน้ำปลาอย่างดี นี่ใช้น้ำปลาตาหอยหลอด นะครับทุบกระเทียม สับสับสับหน่อย ใส่แล้วมีกลิ่นรสชาติหอม โอเค เนี่ยคนคนคนให้น้ำตาลมันละลายไปก่อน วางพักทิ้งไว้ เนี่ยหั่นไข่เค็ม เนี่ยปอกก็ยากยากนะหนังเออไม่ใช่หนัง ไข่ขาวมันติดเปลือกมามันก็จะเลอะร่อนอย่างนี้เนี่ยเอาช่างมัน ก็ไม่มากนักนี่หั่นเลยลูกหนึ่งหั่นสี่ชิ้น แบ่งเป็นสี่ส่วน เนี่ยวางใส่จานรอเขาไว้ เนี่ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ นี่เสียงในบ้านบอกมาว่าอย่าทำเยอะนะกินไม่หมดนะ <laughs> มันมีอยู่เท่านี้ก็เอาเท่านี้แหละไม่รู้มันเยอะหรือมันมันน้อยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะเตรียมกำมังลงเลยยำแล้วล่ะนะครับนี่หอมใหญ่ นี่หั่นเป็นวงๆไปเลย นี่ มะเขือเทศ อะไรถัดมาผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อย ใบหยักๆยาวๆนั่นแหละ ต่อไปต้นหอมซอยหั่นเป็นท่อน ไม่ใช่ซอยนะครับหั่นเป็นท่อน เนี่ยใส่เยอะๆไปเหอะ เหลือเข้าตู้เย็นเดี๋ยวเหลือง เหลืองเน่าเลย อันนี้อะไรอะผักชีฝอย ไปลงให้หมดไปเลยครับ ยังเหลืออะไรอีกอ่ะ อ่านี่ กระเทียมดองโอ้ขาดไม่ได้นะรสชาติจะเปลี่ยนไปขิงซอยสักนิดหนึ่งนี่สมุนไพร อ้าวมะนาว ปนอยู่ด้วยเก็บไป นี่น้ำยำลงเลยครับเทหมดเลยครับไม่มัวตักแล้วนี่ นะครับเพราะกะไว้พอดี อ่าขนาดนี้แหละโอ้ยกิน อย่างอร่อยอร่อย ตัก โบ๊ะมาบนไข่เค็มไปเลยครับ เนี่ยเยอะนะ ผักอ่ะผักมันพองฟูอ่ะแต่ถ้าไปปั่นในโถปั่นนะเหลือนิดเดียว อ้าวไม่เป็นไรเป็นกากและเส้นใหญ่ข้าวต้มร้อนๆสองถ้วยสวัสดีครับ